สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องนักผัด Channel เนาะครับเนาะมื้อนี้ก็พามาเบิ่งหมอลำระเบียบวาทะศิลป์นะครับเนาะพิกัดก็อยู่ วัด วัดอีหยังโอ้จำชื่อยากว่าบัดนี้เนาะจำบ่ได้ วัดกอเลาเนาะครับเนาะวัดกอเลา ตำบลปราสาท อำเภอ ห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษครับ วัด ก็เล่านะครับ <laughs> จำยาก บ่แม่นบ้านผมผมก็จำยากครับ วัดก็เล่านะครับตำบลปราสาทอำเภอห้วยทับทันวัดกอลาบูรพารามนะครับเนาะตำบล ปราสาทอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษกันเองบ่ต้องเกรงใจกันครับก็ ห่างจากที่ทำงานแอดมินมาสี่สิบกิโลครับสี่สิบกิโลพอดีพอดีเลยเนาะอาจสิมีเลทอยู่ จี พี เอส พาหลงก็ตีรถกลับอิหยังประมาณนี้นะครับเนาะ เน็ตบ่เสถียรมันก็สิหลุดทันทีเลยก็คือเข้าไปทางอื่นก็ตีกลับมาใหม่ประมาณนี้นะครับเนาะ แต่ตอนนี้ก็ เพิ่นประกอบพิธีเออบ่แม่นเพิ่นประกอบเอ่อเพิ่นติดตั้งเวทีเสร็จแล้วครับไฟแสงสีเสียงเพิ่นก็มาตอนนี้ทางวัดนี่ครับเพิ่นสร้างโบสถ์นะครับเนาะบ่ทันแล้วเด้ครับ เห็นบ่ เออนะครับเพิ่นพระกำลังทำพิธีทางศาสนาอยู่เนาะครับเนาะ ก็ให้เบิ่ง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำขาหมอลำเนาะหน้าฮ้านเพิ่นก็มาจองตรงจอง อ่า ปูสาดปูเสื่อรอนะครับเนาะมาจองที่นั่งกันเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ เพิ่นก็มาปู สาดจองที่ นะครับเนาะ แต่เพิ่นบางเทื่อเพิ่นจองอยู่ใกล้เวทีผมว่าเพิ่นแนมมันแนมบ่เห็นดอกครับเพราะว่าใกล้เวทีแฮ่งหลายก็สิเงยคอเบิ่งนะครับเนาะก็สิบ่เห็น ครับ ครับระเบียบวาทะศิลป์นะครับเนาะมื้อนี้ก็มา วางมื้อก่อนเนี่ยผมก็ถ่ายอยู่จังหวัด ร้อยเอ็ดนะครับเนาะอยู่ ตำบลเมืองทุ่ง ตำบลเมืองทุ่งอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมือมือก่อนนะครับมื้อนี้ก็มาอยู่ อำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษนะครับตำบลปราสาทนะครับก็มามาอยู่นี่นะครับ ก็ตามมาติดๆหลายงานล่ะครับระเบียบวาทะศิลป์เนี่ยครับเนาะ น่าสิสี่ห้างานละมั้งครับถ้าจำบ่ผิดห้างานถึงสี่งานนะครับที่ตามระเบียบวาทะศิลป์มาเนาะครับ ตามมาตามถ่าย เอฟ ซี เบิ่งคลิปนี้ก็บ่มีไม่หยังครับแค่อ่าการเคลื่อนไหวนะครับเออ เสียค่าตั๋วนะครับร้อยยี่สิบนะครับค่าตั๋วร้อยยี่สิบนะครับเพราะว่าทางวัดเพิ่นก็หารายได้เนาะเพราะว่าเพิ่นจ้างหมอลำก็หลายแสนนะครับเนาะ บัดนี้เพิ่นก็สร้างโบสถ์บ่ทันแล้วนี่ครับโบสถ์โบสถ์บ่ทันแล้วนะครับอืม เป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ แต่ว่าบ่ทันแล้ว คือพวกสีพวกการเก็บรายละเอียดต่างๆ อ่าข้างอุโบสถยังยังยังเป็นปูนยังเป็นปูนฉาบสีขาวอยู่ครับเนาะก็บ่ทันเรียบร้อยทางเพิ่นว่าเพิ่นเป็นชุมชนเล็กๆนะครับบ้าน บ้านก้อละก้อเล่านะครับเพิ่นว่าเพิ่นเป็นชุมชนเล็กๆเพิ่นก็พาอ่าหาเงินเพื่อสร้างโบสถ์นะครับเนาะ ถือว่าเป็นโบสถ์ทรงคล้ายๆกุฏินะครับ สวยงามนะครับ แต่ว่าเฮ็ดบ่ทันแล้วนะครับเด้อ ก็ให้เบิ่งบรรยากาศเนาะบรรยากาศอันนี้เพิ่นมาจองหน้าร้านเนาะครับเนาะเดี๋ยวเวลาขายบัตรขายตั๋ว อ่าเขาก็สิเชิญออกไปซื้อบัตรเนาะครับแต่รวมทั้งแอดมินเองก็ก็ออกไปคือกันเนาะครับเพราะว่า เราก็ไปซื้อตั๋วก่อนค่าตั๋วก็ร้อยยี่สิบเนาะครับเนาะแต่ตอนนี้เพิ่นบ่ทันเรียบร้อยครับบ่ทันเรียบร้อยด้านเนี่ยสังกะสีครับเพิ่นยังมุงอยู่นะครับเพิ่นยังมุงอยู่ เพิ่นมุงบ่ทันแล้วนะครับเนาะถ้ามุงแล้วถ้าเพิ่นขายตั๋วเพิ่นพร้อมเพิ่นก็สิให้ออกไปไปพากันไปซื้อตั๋วนะครับ ไปปั๊ม มือปั๊มแขนก่อนเข้ามาใหม่นะครับ ก็เลยถ่ายบรรยากาศภายในงาน อ่าการเคลื่อนไหวภายในงานมาให้เบิ่งนะครับเนาะ ก็พัฒนาการการติดตั้งนะครับ พัฒนาการการติดตั้ง เออนี่หางเครื่องตัวนี้จำได้ <laughs> หางเครื่อง นี่ครับคนนี้แนวหน้านางไปนะครับหางเครื่อง หางเครื่องนะครับนี่ หุ่นหุ่นคนหุ่นจำได้คนที่เต้นอยู่ข้างหน้าคนที่แสดงตลกนำครับคนที่ย่างไปตะเกียบ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแค่นี้กันนะครับเนาะเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ